ลัคนาราศีมังกร หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 มกราคม ถึง 12 กุมภาพันธ์ ดาวประจำตัวอยู่ในภพที่ดี เจอดาวคู่เสี้ยนศัตรู ดาวความรักเกิดใหม่ ดาวความรักสดใส กลุ่มดาวประจำตัว ดาวมหาเสน่ห์อยู่ในภพความรัก แต่เดินถอยหลังเข้าภพอริ ดาวแห่งความสุขความเจริญ และดาวมรณะย้ายมาทับลัคนา ดาวแห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์เล็งภพครอบครัว ดาวเพื่อนอยู่ในภพความรักเกิดใหม่ คนโสดสนิทเกิดความรู้สึกดีๆกับเพื่อน หรือเพื่อนแนะนำมา เขาอาจจะอกหักมายังไม่พร้อมเปิดใจ แต่อยากให้คุณเป็นที่พักใจ คนที่มีคนคุยแต่ไร้สถานะ อื่นๆ คุยกันดี แต่มีความในใจที่ไม่พูดกัน เป็นจุดอิ่มตัว จะพัฒนาก็ไม่พร้อม จะถอยหลังก็ยังขาดกันไม่ได้ คนที่มีคนรักชัดเจนแล้ว เจอตัวกลางที่มาในรูปแบบของหน้าที่รับผิดชอบเข้ามาแทรก ไม่ค่อยได้คุยกัน ไม่หวาน แต่ยังทำหน้าที่ต่อกันได้ดีค่ะ สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นดวงความรักล้วนๆ ประจำเดือนมกราคม ปี 2568 โดยอิงจากลัคนาเป็นหลักค่ะ
คลิปนี้เป็นการทำนายดวงโดยใช้หลักของโหราศาสตร์ไทย มาผสมกับการอ่านไพ่ทาโร่ค่ะ เป็นการทำนายดวงโดยรวมไม่ใช่ดวงส่วนตัวนะคะ ถ้าคุณสนใจจะดูดวงส่วนตัว สามารถทักไลน์มานัดคิวกันได้ค่ะ ไลน์ ID ก็แปะเอาไว้ให้แล้วตรง description ค่ะ คลิปนี้เป็นการทำนายดวงโดยใช้สถิตินะคะ ก็คือถ้าดวงดาวเดินแบบนั้นแบบนี้ หรือว่ามีไพ่ใบนั้นใบนี้ขึ้น แล้วเคยเกิดอะไรขึ้นบ้างที่เก็บสถิติเอาไว้ก็จะนำมาเล่าสู่กันฟังนะคะ เก็บไม่ได้มียานอย่างรู้นะคะ ดังนั้นคุณอาจจะตรงตามสถิติหรือไม่ตรงก็ได้ ขอให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะคะ คลิปนี้เป็นดวงความรักล้วนๆนะคะ ถ้าคุณสนใจจะดูดวงการงานการเงิน มีอีกคลิปทำไว้ให้ต่างหาก สามารถเข้าไปหาดูได้ในเมนู playlist ค่ะ ดวงความรักจะแบ่งเป็นทั้งหมด 3 สถานะนะคะ 1 คือคนโสดสนิท 2 คือคนที่มีคนคุยแบบว่าไร้สถานะ ก็คือถ้าคุณไม่รู้ว่าคุณอยู่ในสถานะไหนนะ จะเป็นคนโสดสนิทก็ไม่ใช่ จะมีความรักก็ไม่ได้ชัดเจนนะคะ คุณก็อยู่ในสถานะแบบไร้สถานะ เป็นสถานะที่ 2 แบบนี้แหละค่ะส่วน 3 นะคะ คือคนที่มีสถานะชัดเจนแล้ว ก็คือแต่งงานกันแล้ว หรือว่าเป็นแค่แฟนกันก็ได้ค่ะ
เริ่มต้นที่การทำนายตามหลักโหราศาสตร์ไทยกันก่อนเลยนะคะ ชาวมังกรลัคนาของคุณอยู่ตรงนี้ที่เขียนว่ามังกร ดาวประจำตัวคือดาวพระเสาร์ยังคงสถิตอยู่ในภพเรือนที่ดี เป็นภพเรือนของดาวพระราหู ซึ่งเป็นดาวคู่มิตรใหญ่ก็ทำให้คุณมีเสน่ห์ดี เพียงแต่ว่าเดือนนี้มีดาวพระศุกร์เข้ามากลุ่ม ข้อดีของดาวพระศุกร์คือท่านเป็นดาวที่มาจากภพเรือนปุตตะภพเรือนความรักเกิดใหม่ภพเรือนความรักสดใส แต่ข้อเสียคือดาวพระศุกร์เป็นดาวคู่ศัตรูตัวร้ายกับดาวประจำตัวของคุณเรียกว่าเป็นดาวคู่เสี้ยนศัตรูดังนั้นจะมีคนรักมีความรักวนอยู่รอบกายเพียงแต่ว่ามันก็มีอุปสรรคปัญหาดวงรักเหมือนจะเปิดแต่มันก็อั้นๆมันเปิดได้ไม่สุดดาวมหาเสน่ห์ก็อยู่ในภพความรักอันนี้ก็ดีอีกแต่ดันเดินถอยหลังเพื่อที่จะย้ายเข้าสู่ภพเรือนอริในช่วงปลายเดือนก็ดีได้ไม่สุดจะถามว่าแย่สุดๆไหมก็ไม่ใช่ดีสุดๆไหมก็ไม่ใช่อีกเช่นกันมันจะอยู่ในจุดกลางๆทีนี้ในช่วงกลางๆเดือนไปจนถึงปลายเดือนเนี่ยก็จะมีดาวมรณะและดาวอริเข้ามากลุ่มลัคนาแต่ในนั้นก็จะมีดาวแห่งความสุขความเจริญเข้ามาร่วมกลุ่มด้วยแล้วก็ในช่วงปลายเดือนดาวคู่เสี้ยนศัตรูก็จะย้ายออกจากดาวประจำตัวของคุณมันก็คือการที่มันมีดาวดีและดาวร้ายสลับกันไปมามันไม่มีช่วงเวลาไหนที่จะมีดาวร้ายทั้งหมดไม่มีช่วงเวลาไหนที่จะมีแต่ดาวดีๆทั้งหมดมันก็เลยทำให้ดวงความรักของคุณอยู่ในจุดนิ่งๆอื่นๆไม่ได้สดใสมากนักแต่ก็ไม่ได้ถึงกับแย่ดาวพฤหัสยังคงสถิตอยู่ในภพเรือนความรักเกิดใหม่ภพเรือนความรักสดใสดาวพฤหัสเป็นดาวที่มาจากภพเรือนสังคมเพื่อนฝูงและดาววินาศดังนั้นโอกาสในเรื่องของความรักสำหรับคนโสดสนิทก็มีกับคนที่เป็นเพื่อนกันมาก่อนหรือว่าอาจจะมีเพื่อนแนะนำมาแต่ด้วยความที่มันมีความวินาศอยู่ตรงนี้ก็แปลว่าคุณอาจจะเจอคนที่เขาวินาศมาก็คืออกหักช้ำรักมาแล้วก็ต้องการให้คุณมาดามอกดามใจแต่จริงๆแล้วอ่ะยังไม่ได้พร้อมจะเปิดใจแค่ขอที่พักใจบางทีคุณก็เลยจะก่อเกิดความรักกับอะไรแบบนี้สำหรับคนโสดสนิทแต่ก็มีสังคมเพื่อนฝูงที่คอยช่วยเชียร์มันก็ดีที่เราก่อเกิดความรู้สึกดีๆกับคนที่เขาก็อยากที่จะให้เราเป็นที่พักพิงทางใจแต่ตอนนี้มันอยู่ในจุดที่แค่เป็นที่พักทางใจยังไม่ได้อยู่ในจุดที่เขาจะเปิดใจเพื่อรับคุณดังนั้นคุณก็ต้องลองคิดสละตะดูว่าคุณจะลองเสี่ยงไหมที่เราจะไปดามใจเขาถ้าเกิดว่าวันหนึ่งดามใจเขาแล้วเขาก็รู้สึกดีกับคุณในรูปแบบของการเป็นคนรักก็ดีไปแต่ถ้าเกิดดามใจเขาแล้วโอเคเขาดีขึ้นแต่ว่าดีขึ้นในแง่ที่เขาก็เห็นคุณเป็นเพื่อนคุยเป็นคนแก้เหงาในวันที่เขากำลังเหงาสุดๆในวันที่เขากำลังอกหักสุดๆแล้วสุดท้ายเนี่ยเขาก็เลือกคุณเป็นแค่เพื่อนเท่านั้นเนี่ยอันนี้คุณก็ต้องทำใจเตรียมรับมือเอาไว้ด้วยยังตอบไม่ได้ว่าสถานการณ์จะเป็นอย่างไรเพราะว่าดาวยังไม่ได้มีดาวดวงไหนที่โดดเด่นคือดาวความรักสดใสดาวความรักเกิดใหม่มาดันเดินถอยหลังดังนั้นอะไรก็ตามที่จะรุดหน้าพัฒนาไปข้างหน้าไปอย่างรวดเร็วยังไม่ใช่แล้วก็กว่าดาวความรักเกิดใหม่ดาวความรักสดใสจะเดินหน้าเนี่ยจะเป็นช่วงประมาณ13มีนาคมเป็นต้นไปดังนั้นเนี่ยช่วงเวลานี้เนี่ยก็เป็นช่วงเวลาที่เราต้องค่อยๆสะสมคะแนนเก็บว่าเราจะสามารถดามใจเขาและทำให้เขาเปิดใจได้ไหม สำหรับคนที่มีคนรักคนคุยความรักมันไปของมันได้เรื่อยๆกับการที่คุณก็ยังมีเสน่ห์ต่อเขาเพียงแต่ว่ามันก็ไม่ได้สดใสอะไรเท่าไหร่นะคะแต่ถามว่ามันแย่ขนาดหนักไหมไม่ได้แย่ขนาดหนักเพราะว่าดาวความรักเกิดใหม่ดาวความรักสดใสกลุ่มดาวประจำตัวของคุณอยู่แล้วก็คุณก็ยังมีเสน่ห์อยู่มากดาวพฤหัสก็ยังอยู่ในภพเรือนแห่งความรักสดใส ก็เลยทำให้คุณและคนรักเนี่ยมันยังไปกันได้เรื่อยๆ คนคุยเช่นเดียวกัน เพียงแต่ว่ามันเหมือนมันมีความลับต่อกัน หรือมันไม่ค่อยเปิดใจที่จะคุยกันได้ทุกเรื่อง มันมีความอื่นๆ มันมีเรื่องที่เราก็คาใจเขาก็คาใจแต่ยังไม่ได้พร้อมที่จะคุย เราก็ไม่อยากจะทะเลาะกันด้วย ก็เลยไม่เอามาคุยดีกว่า ไม่อยากจะไปแตะจุดเปราะบาง ไม่อยากที่จะทำให้ก่อเกิดเรื่องของความอารมณ์เสียแก่กัน จริง ๆ แล้วยังแคร์กันอยู่มากเลย ไม่อยากทะเลาะ แต่ไอความไม่อยากทะเลาะตรงนี้มันไม่ได้เคลียร์มันคาใจ มันก็เลยอื่นๆ มันจะเป็นลักษณะนี้ มีโอกาสที่จะมีตัวกลางมาแทรกแซงอยู่เหมือนกัน กับการที่มีดาวคู่เสี้ยนศัตรูอยู่กับคุณเลย คือดาวพระศุกร์กับพระเสาร์เนี่ยมันสัมพันธ์กับดวงของคุณในเรื่องของความรักในช่วงนี้ แต่ว่าดูจากทรงดวงแล้วเนี่ยอาจจะไม่ได้มีตัวกลางมาแทรกแซงที่เป็นในรูปแบบของคนก็ได้ อาจจะเป็นเรื่องของหน้าที่การงานก็ได้ เพราะว่าดาวการงานก็กุมดาวประจำตัวของคุณ พบความรักก็มีดาวแห่งการสร้างเนื้อสร้างตัวมาสถิตอยู่ ดังนั้นทั้งคุณและคนรักคนคุยก็อาจจะมุ่งมั่นในเรื่องของการทำงาน แล้วก็ในเรื่องของการหาเงิน หรือว่าในเรื่องของการสร้างเนื้อสร้างตัว แล้วก็ดาวความรักเกิดใหม่ดาวความรักสดใสก็อยู่ในภพแห่งการสร้างเงินสร้างรายได้ด้วย อาจจะไปมุ่งมั่นในเรื่องหน้าที่การงาน เลยไม่ได้มาสนใจที่จะต่อเติมความหวานให้กับความรักเท่าไหร่ อาจจะไม่ได้มีปัญหาอะไรหนักก็ได้ ยกเว้นพื้นฐานแล้วคุณหรือคนรักเป็นคนเจ้าชู้ มันก็มีโอกาสเหมือนกัน ที่อาจจะมีบุคคลที่3ที่เข้ามาแทรกแซงในรูปแบบของรักซ้อนค่ะ
ก่อนที่จะไปฟังคำทำนายกันต่อ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องของ Lukgade Payakorn ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
มาต่อกันที่ไพ่นะคะ เริ่มต้นที่คนโสดสนิทก่อนเลย ไพ่ประจำตัวของคุณเป็นไพ่ของคนที่ก็มีครบแล้วนะคะ เป็นไพ่9เหรียญเนี่ยนะ หน้าที่การงานเงินทองนะ ขาดอยู่1เหรียญขาดอยู่อย่างเดียวคือความอ้างว้างในหัวจิตหัวใจ ก็ต้องการใครสักคนเข้ามาทำให้หัวใจมันอบอุ่น เดือนนี้มันมีโอกาสในตำแหน่งความสัมพันธ์เนี่ยมันมีไพ่ของสังคมเพื่อนฝูงงานปาร์ตี้งานสังสรรค์ ดังนั้นจึงมีโอกาสที่คุณจะไปเจอกับเพื่อนเก่าๆในงานปาร์ตี้งานสังสรรค์แล้วก็ก่อเกิดความรู้สึกดีๆ หรืออาจจะเป็นเพื่อนกลุ่มเพื่อนของคุณนั่นแหละแนะนำใครบางคนมาให้ แต่คนคนนี้เนี่ยมีลักษณะเป็นดั่ง Tower คือเขาแตกหักมา ก็แปลว่าเขาอาจจะอกหักรักช้ำมากำลังเสียอกเสียใจกำลังร้าวรานแล้วก็ต้องการที่พักใจ ซึ่งคุณก็อาจจะเข้ามาในจังหวะนั้นพอดีของชีวิตของเขา จึงมีโอกาสได้มีปฏิสัมพันธ์กันจึงมีโอกาสได้คุยกัน โดยอาจจะมีเพื่อนเป็นตัวช่วยเชื่อมก็ได้ ทีนี้ความสัมพันธ์เนี่ยมันดีในแง่ที่ว่าเขาก็เปิดใจในการที่จะมีคุณเป็นคนที่มาคอยคุยมาช่วยให้เขาคลายเหงา แต่ยังไม่ได้มีไพ่ใบไหนบอกว่าเขาจะเปิดใจในลักษณะของการที่จะให้คุณไปเป็นคนรักของเขาแทนความรักที่มันเคยร้าวรานมาของเขา ดังนั้นช่วงเวลานี้คุณก็ต้องเสี่ยงไพ่จบไพ่สรุปเป็นไพ่ของการสู้เพื่อที่จะได้รับชัยชนะแล้วก็ต้องสู้แบบหืดขึ้นคอด้วยดังนั้นการอกหักรักคุดของเขานั้นเนี่ยมันก็คาใจฝังใจเขาอยู่เหมือนกันไม่ใช่ว่าจะดามใจเขาได้ง่ายๆแต่ถ้าคุณสู้ไพ่ใบนี้เป็นไพ่ชัยชนะมีโอกาสสูงมากว่าเขาจะเปิดใจให้กับคุณในรูปแบบของการเป็นคนรักทดแทนใครบางคนที่เขาเพิ่งจากลามาแต่มันก็มีโอกาสเหมือนกันที่คุณทำได้แค่เปิดใจให้เขาลืมคนเก่าแต่ก็ไม่ถึงขั้นจะให้เขาเปิดใจเพื่อรับคุณไปในรูปแบบของความรักอย่างมากก็เป็นแค่เพื่อนมันก็อาจจะเป็นอย่างนั้นได้เหมือนกันนะคะเพราะว่าดวงความรักในช่วงนี้เนี่ยมันเปิดได้ไม่สุด ทีนี้ไม่ว่าจะอย่างไรก็ตามอย่างน้อยเนี่ยการคุยกับเขาในช่วงเวลาเนี้ยมันก็ทำให้คุณมีความสุขใจในระดับหนึ่งไม่ได้เหงาหรอกเราก็มีความรู้สึกดีที่เราได้ไปทำให้เขาสบายใจขึ้นเวลาที่เขาเหงาเหงาเวลาที่เขามีความรู้สึกซึมเศร้าอกหักรักคุดเนี่ยแล้วเราก็เป็นตัวที่เข้าไปทำให้เขาสนุกสนานเข้าไปชวนคุยเอ่ยอะไรเอ่ยชวนทำกิจกรรมเอ่ยเนี่ยเราก็สนุกไปด้วยเขาก็สนุกไปด้วยถ้าคุณไม่ได้คาดหวังว่าคนนี้เราจะต้องเอามาเป็นแฟนให้ได้ถ้าคุณคิดแค่ว่าอย่างน้อยเนี่ยเขากำลังทุกข์อยู่แล้วเราเป็นตัวช่วยคลายทุกข์ได้แล้วในอนาคตเนี่ยถ้าเกิดว่าเขาจะรักเราขึ้นมาในรูปแบบของคนรักค่อยว่ากันถ้าคุณคิดอย่างนี้ได้เดือนนี้ก็มีความสุขดีนะคะ ต่อมาเป็นเรื่องของคนที่มีคนคุยแต่ว่าไร้สถานะจริงๆไพ่ทั้งคุณและเขาเป็นไพ่เสียนะคะแต่ไพ่ในตำแหน่งความสัมพันธ์เป็นไพ่ความรักที่มีความหวานแหววโรแมนติกอยู่นั่นแปลว่ามันก็ไม่ได้เสียจนเกินไปมันเป็นความในใจของคุณที่มีความรู้สึกจุกจิกรำคาญใจตามลักษณะสามดาบเป็นความในใจของเขาที่เขาได้ไพ่ราชินีพระจันทร์ก็คือมีความอื่นๆมีความไม่ชัดเจนมีความไม่กระจ่างบางทีเขายังไม่ได้รู้ใจตัวเองด้วยซ้ำว่าเขาต้องการคุณแค่ไหนบางทีเขาอาจจะมีโลกส่วนตัวสูงแล้วก็ยังหวงความโสดอยู่หรืออาจจะมีใครบางคนที่เป็นคนคุยซ้อนก็ได้ตัวคุณเองก็มีโอกาสที่จะมีก็ได้แต่ก็ไม่ได้แปลว่าจะเลิกคุยกับคนคนนี้คนคนนี้ก็ดูว่าจะเป็นตัวเก่งคุณก็เป็นตัวเก่งสำหรับเขาเขาก็จะเป็นตัวเก่งสำหรับคุณด้วยแหละเพราะว่าไพ่ในตำแหน่งความสัมพันธ์มันยังเป็นไพ่ความรักอยู่เลยเพียงแต่ว่าไพ่ความรักที่มากับไพ่อัศวินเนี่ยอัศวินถือถ้วยเนี่ยมันยังไม่แน่นอนมันยังเปลี่ยนแปลงได้เพราะอัศวินยังเป็นเรื่องของความที่ไม่มั่นคงมากนักแต่ไพ่จบก็เป็นไพ่ที่มั่นคงขึ้นเพราะว่าถึงแม้จะเป็นไพ่อัศวินแต่เป็นอัศวินเหรียญและไพ่จบก็คือการที่ก็ยังอยู่ในระบบความคิดมองไปไกลๆเบื้องหน้าก็ยังอยากเห็นกันและกันอยู่ในชีวิตแต่ไม่รู้ว่าจะเป็นรูปแบบไหนจะเป็นคนคุยกันต่อไปหรือจะพัฒนาได้หรือจะลดสถานะไปหน่อยเป็นแค่เพื่อนแต่ก็ยังอยากมีกันและกันอยู่ในชีวิตซึ่งตรงนี้เนี่ยช่วงเวลานี้ยังไม่ได้ถึงเวลาที่จะเปิดอกเปิดใจคุยกันช่วงเวลาที่คุยกันก็คุยกันได้ดีแต่ช่วงเวลาที่ไม่ได้คุยกันมีช่วงอื่นๆก็มีเหมือนกันเป็นช่วงที่คุณทั้งคู่ก็ใช้ความคิดว่าเราจะยังไงกันต่อไปมองไปเบื้องหน้าเนี่ยมองไม่เห็นว่ามันจะไปในทิศทางไหนแต่ถ้าอยู่กับปัจจุบันณปัจจุบันเนี้ยก็ดูมีความสุขในระดับหนึ่งนะคะกับการที่ก็คุยกันดี แล้วมันก็ไม่ได้อยู่ในจุดที่อยากที่จะแยกขาดจากกันด้วย ถ้าไพ่ความสัมพันธ์ได้ไพ่อัศวินถือถ้วยเนี่ยยังแยกขาดกันไม่ได้ยังขาดกันไม่ได้ถึงแม้ว่าความรักจะไม่ชัดเจนก็ตาม สุดท้ายเป็นเรื่องของคนที่มีคนรักชัดเจนแล้วค่ะไพ่ประจำตัวคุณเป็นไพ่ของความหวงแหนไพ่ประจำตัวเขาเป็นไพ่ของคนที่รู้จักรับผิดชอบหน้าที่ไพ่ทั้งสองใบเป็นไพ่ของความมั่นคงทั้งคู่ดังนั้นความรักของคุณยังมั่นคงดีอยู่เพียงแต่ว่าไพ่ในตำแหน่งความสัมพันธ์ดันเป็นไพ่อิสระแก่กันดันเป็นไพ่ของการที่มีคู่ก็เหมือนไม่มีเพราะอันนี้คือไพ่คนโสดไพ่เดอะฟูนะคะนั่นก็แปลว่ามันก็ไปด้วยกันได้เรื่อยๆไม่ได้มีเกณฑ์ที่จะเลิกลาหย่าร้างเพราะว่าคุณได้ไพ่ของความมั่นคงด้วยกันทั้งคู่แต่ความสัมพันธ์นั่นสิมันไม่ค่อยมีการหวานแหววมันไม่ค่อยมีการโรแมนติกให้แก่กันไม่ได้เติมความหวานให้แก่กันเท่าไหร่แต่ทำหน้าที่ของตัวเองได้ดีตัวคุณเองมุ่งเน้นในเรื่องของการหาเงินหารายได้เพราะว่าคุณได้ไพ่เหรียญได้ไพ่เงินแล้วก็ไพ่ใบนี้ยังเป็นไพ่ของการที่ก็ยังไม่ได้พร้อมจะเปลี่ยนแปลงอะไรไม่ว่าจะเปลี่ยนแปลงให้มันดีขึ้นไม่ว่าจะเปลี่ยนแปลงตัวคุณเองหรือเปลี่ยนแปลงตัวเขาสถานการณ์มันดูอื่นๆมันยังไม่ได้ดูว่าจะดีสุดๆแต่ก็ยังไม่ได้อยู่ในจุดที่คุณรู้สึกว่าจำเป็นจะต้องเปลี่ยนแปลงอะไรก็ปล่อยให้มันอยู่ในสถานการณ์นี้ไปก่อนอาจจะคิดว่าถ้ามันแย่กว่านี้ค่อยมาว่ากันแต่ตอนนี้มันก็ไม่ถึงกับแย่ถึงแม้ว่าจะไม่ได้ถึงกับดีส่วนเขามุ่งมั่นในเรื่องของหน้าที่การงานในเรื่องของการสร้างฐานะสร้างเนื้อสร้างตัวสร้างครอบครัวดังนั้นอาจจะไม่ได้มีเวลามาใส่ใจคุณเท่าไหร่ไม่ได้ดูแลคุณเท่าไหร่แต่ยังทำหน้าที่ของตัวเองได้ดีไม่ว่าจะเป็นเขาอาจจะเคยทำอาหารให้คุณทานหรือเขาอาจจะเคยขับรถพาคุณไปทำงานอะไรก็ตามเนี่ยยังทำหน้าที่เพียงแต่ว่ามันอาจจะดูเหมือนกับว่าเขาคิดอะไรในใจเขาอาจจะคิดเรื่องงานก็ได้คิดเรื่องหาเงินก็ได้ก็เลยไม่ค่อยคอมมูนิเคตอะไรกับคุณเท่าไหร่ อย่างไรก็ตามไพ่จบไพ่สรุปยังเป็นไพ่ที่ดีถึงแม้ว่าจะไม่ค่อยได้คุยกันไม่ได้มีความหวานต่อกันแต่ก็ยังทำหน้าที่ได้ดีและยังมีไพ่ของความมั่นคงครอบครัวก็ยังเป็นครอบครัวอยู่ด้วยไพ่สี่ไม้เท้าแบบนี้หรือถ้าเกิดยังไม่ได้เป็นครอบครัวกันเป็นแค่แฟนกันก็ยังมองไปในอนาคตเบื้องหน้าว่าอยากสร้างครอบครัวร่วมกันค่ะ
สำหรับท่านที่ชื่นชอบการอ่านนิยายเกดเป็นนักเขียนนิยายด้วยนะคะใช้นามปากกาว่ากอใจค่ะมีนิยายวางขายอยู่ในเว็บเมปอีบุ๊กค่ะลิงก์ของเว็บก็แปะเอาไว้ให้แล้วตรงคอมเมนต์ใต้คลิปนี้แหละค่ะส่วนท่านที่อยากจะฟังนิยายเสียงนะคะเกดก็มี YouTube ช่องนิยายเสียงชื่อช่องว่ากอใจนักเขียนค่ะมีนิยายเสียงของเกดนะคะอ่านให้ฟังสามารถเข้าไปรับฟังกันได้ค่ะฝากติดตามด้วยนะคะขอบคุณค่ะ